สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมาผัดกะเพราโชว์หลังเลิกงานนะคะ กะเพราไก่ค่ะ แล้วก็มีกะเพราที่เหี่ยวอยู่หน่อยนึง ซึ่งก็จะผัดพริกธรรมดานี่แหละค่ะแบบง่ายๆเลยนะคะ ชั่วโมงเรียบร้อยผัดเสร็จแล้วจะมาราดให้ดูนะคะ เดี๋ยวว่าจะมาโชว์ตอนเสร็จแล้วนะคะ ถ้าอยากดูเต็มต้องไปดูอีก <laughs> นี่ค่ะใส่ใบกะเพราน้อยนี่ลงไปโอ๊ย เห็นไหมเนี่ย มาค่ะมาไทยรัฐราดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เราไม่ต้องอะไรมาก ราดแล้วก็จบเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม สวัสดีนะคะ ช่วยกดติดตามให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กดหัวใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำกับข้าวอร่อยๆให้ดูค่ะ <laughs> อร่อยแบบไทยรัฐนะ โอเค ช้าๆหน่อย กรอบนุ่มนิ่มในนะคะ โอเค Tusen takk <laughs> เกมกับปีแล้วก็ปรุงแบบแล้วเราก็จะราดให้ดูนะโอเค สวัสดีนะคะ มาโชว์ลวกผัก <laughs> โอเค โอ้ยผู้บ่าวมาหาหมอ ฮัลโหล เขาเรียกอะไรลูกชิ้น เบื้องหนังกลางแปลงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะราดด้วยลูกชิ้นแบบนี้ ได้กินรสซีอิ๊วดำกับซีอิ๊วอะค่ะ แล้วเราก็ใส่ผงชูรสไปหน่อยนึงมันก็นัวแล้ว เพราะว่าหมูอะไรมันก็มีความนัวอยู่แล้วเนาะ หรือไก่มันก็มีถ้าเราแบบเราไปนึ่งมันก็ต้องอบด้วยเกลืออยู่แล้ว แค่มันก็พอแล้วนะคะอร่อยแล้วเมื่อกี้ทาชิมแล้ว ลูกค้าก็มาชิมแล้ว โอเคเสร็จแล้วค่ะ นี่คือผัดไก่แล้วก็ผัดหมูที่เหลือนะคะจานนี้ จานนี้เอาไว้ใส่ผัดผักก็ได้มันยาวดี ได้ไหมคะเนี่ยวางไว้ตรงนี้เนาะ ตักโชว์ซะหน่อย เว้ยรสชาติดีค่ะ ผัดแต่ซีอิ๊วขาวก็เป็น ซีอิ๊วดำ แล้วกับผงชูรสเท่านั้นเพราะว่าทุกอย่างมันหมักแล้ว อันนี้เป็นไก่นึ่งกับอะไรที่เหลือๆนะคะ ก็มาผัดรวมกัน ก็เป็นของเหลือที่เรามาผัดไก่หมูเหลือ เอาไปกินกับโจ๊ก กินกับข้าว กินกับผัดผัก กินกับจับฉ่าย เอาทำไปกินไป ตามสไตล์ของเขาแหละ ไทยรัฐก็ชอบชิมนะคะ เวลากิน เวลาทำกับข้าว อิ่มก่อน ว่าไหมคะ ใครเป็นแม่ครัวบ้างก็รู้เนาะ พ่อครัวแม่ครัวจะชิมแล้วอิ่ม พอทำเสร็จก็ไม่อยากกิน แต่โชคดีหน่อยก็มีลูกชายกิน แต่วันนี้ลูกชายไปเที่ยวนะคะ มันเป็น ไปนอน บ้านพักตากอากาศก็ไปกับเพื่อนค่ะ เราก็อยู่สองตายาย ผู้สาวกับผู้หนุ่ม <laughs> ผู้สาวกับผู้บ่าวอยู่ด้วยกันสองคน ผู้บ่าวก็จะทำกับข้าวนะคะวันนี้ แล้วก็ จะทำเหมือนกันค่ะแต่ว่าจะไม่มากเท่าไหร่เพราะลูกไม่อยู่ใช่ไหม พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ บวงลงไปค่ะ สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐ เห็นไหมคะ แล้วการเพราะว่ากลัวผักมันเปลี่ยนสีนะคะเห็นไหม แกงเขียวหวานไทยรัฐ เพิ่มตีนไก่ไปอีกนิดนึงเนาะ นี่ค่ะ ก็ง่ายๆแล้วก็ มีใบอะไรเนี่ย ใบโหระพาใบไม่ใช่ใบโหระพาแล้วก็ไปวางไว้นี่แล้วก็หมุนๆให้ดู เนี่ยค่ะแกงเขียวหวาน พร้อมกับ เดียวค่ะทำ ครึ่งตัวได้มั้งไก่ของแฟนไทยรัฐก็มีไส้กรอกเนาะเขากินไส้กรอกกับอันสลัด ขนมจีนแกงเขียวหวาน วันที่อากาศดีแดดมากๆ